สวัสดีครับผมวันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ ก็จะพามาที่ท้ายสุดหลังบ้านนะครับ เพื่อหาวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบ พืชผัก สมุนไพรที่ปลูกเอาไว้นะครับ จะนำไปแปรรูปเป็นอาหารนะครับผม วันนี้ก็จะทำคอนเทนต์สลับกับการทำสวนนะครับ อยากจะ ทำอาหารนะครับ อยากจะเปลี่ยนจากจับจอบจับเสียม หรือว่าจับอุปกรณ์ในการปลูกพืชผักมาเป็นจับตะหลิวนะครับ หรือว่าจับกระทะบ้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมวันนี้ก็จะพาเข้าสวนนะครับ ไปหาวัตถุดิบนะครับ ที่ปลูกเองในรูปแบบปลอดสารพิษ นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะเอามาเชื่อมกับเมนูที่อยากทำนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่จะ อยาก ทำในคอนเทนต์นะครับผมวันนี้ก็เล็งเอาไว้นะครับ ก็มีกระชายนะครับ มีมะเขือพวงนะครับผม แล้วก็มีผักบางอย่างนะครับผมเห็นอะไรที่อยู่รอบบ้านได้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้ ก็อยากทำอาหารทานเอง ก็เลยจะต้องคิด เมนูเพื่อสุขภาพขึ้นมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวไงก็นะครับ ติดตามชมนะครับว่า วันนี้จะเก็บอะไรไปทำอะไร แล้วก็เป็นเมนูอะไรนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวจะพาเดินไปท้ายสวนนะครับ ไปเล็งดูว่ามีอะไรน่าจะโอเคนี่คือรังผึ้งนะครับ ซึ่งอยู่ในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ มาเป็นเวลาเกือบ 6 เดือนขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เห็น ผึ้งน้อยนะครับ ในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับ ก็ อยู่อย่างสงบเรียบร้อยและมีความสุขครับกับสวนเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษรอบบ้านกันครับผม ติดตามมานะครับผม ตอนนี้เจอมุมกระชายแล้วนะครับ ก็จะขุดกระชาย ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปคิดเมนูกันว่าจะเอากระชายไปแปรรูปทำเป็นอาหารอะไรกันดีครับผม ตอนนี้นะครับได้หัวกระชายเยอะมากครับ หัวกำลังอ่อนๆนะครับ ดูแบบ สวยครับน่ารับประทานมากครับผม ตอนนี้นะครับได้หัวกระชายนะครับจากท้ายสวน เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ไปเดินดูต่อว่าจะมีวัตถุดิบอะไรอีกนะครับแล้วก็จะเก็บอะไรมาแปรรูปกันนะครับผมติดตามดูนะครับ เขือพวงนะครับปลอดสารพิษ นะครับ มะเขือพวงปลอดสารพิษรอบบ้านนะครับก็ได้ทำการเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะนำวัตถุดิบนะครับไปล้างทำความสะอาดแล้วจะพาไปสู่ขั้นตอนของกระบวนการ หลังจากที่ช่วงเช้านะครับผมไปเก็บวัตถุดิบบางอย่างนะครับเท่าที่มีในสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับผมก็ได้มาเตรียมวัตถุดิบนะครับผม ตอนนี้นะครับเห็นวัตถุดิบหรือยังครับผม ตอนนี้นะครับวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้นะครับพอจะนึกออกไหมครับว่าจะเป็นเมนูอะไรในวันนี้ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวไงถ้าเกิดยังนึกไม่ออกนะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับก็จะมาเฉลยนะครับพร้อมกับบอกกรรมวิธีในการทำเมนู แสนอร่อยในวันนี้ให้ทราบนะครับ ในช่วงบ่ายนะครับในช่วงแดดร่มลมตกนะครับผม ช่วงกลางวันนะครับประมาณเที่ยง <laughs> วันนี้เกษตรอินทรีย์บ้านปลอดสารพิษก็ลงท้ายสวนไปเก็บวัตถุดิบที่มีนะครับว่า เราอยากนำวัตถุดิบที่เรามีทำเป็นเมนูอาหารอะไรดีทำเมนูอาหารอะไรดีนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับถ่ายทำวัตถุดิบที่มีจะทำในวันนี้เมนูในวันนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ถามทุกท่านว่า เครื่องปรุงอย่างนี้วัตถุดิบอย่างนี้นะครับควรจะเป็นเมนูอะไรดีก็ไม่การเสียเวลานะครับเฉลยเลยนะครับ แกงป่าไก่ครับผม <laughs> วันนี้พอดีกระชายขึ้นเยอะเพราะว่ากระชายเหมาะกับการที่จะทำพวกแกงนะครับ ก็ จะทำเมนูแกงป่าไก่ วันนี้นะครับช่วงเช้าถือจอบถือเสียมไปขุดเพื่อจะเอาวัตถุดิบมาช่วงบ่ายวางจอบมาเสียมนะครับเดี๋ยวมันจะถือตะหลิว ช่วงแดดร่มลมตกนะครับเดี๋ยวจะกลับมาถือตะหลิวนะครับผมเพื่อที่จะประกอบอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมโดยที่วัตถุหลักๆนะครับก็คือกระชายนะครับผม สิ่งที่มีนะครับที่มีอยู่ก็เอามาผสมผสานกับสิ่งไม่มีสิ่งไม่มีบางทีก็ต้องไปหาซื้อนะครับเลือกเจ้าที่ ขายแบบปลอดสารพิษก็คืออาศัยสังเกตว่าใบเป็นรูมีหนอนเจาะอะไรอย่างเนี้ยคิดว่าคงไม่ใช่สารเคมีถ้าสวยเกินไปก็ไม่กล้านำมาปรุงอาหารนะครับผมวัตถุดิบที่มีนะครับวันนี้ก็มีที่ในสวนเกษตรและบ้านปลอดสารพิษมีนะครับมีมะกรูดนะครับมีพริกไทยสดนะครับมี มะเขือพวงนะครับมีใบกะเพรานะครับมี อะไรอีกครับ มีใบมะกรูดนะครับมีอยู่5รายการนะครับก็ที่เหลือที่ขาดเหลือก็ไปตลาดนะครับวันนี้มีตลาดนัด ที่หัวสะพานตายายวันอังคารนะครับผมก็ได้มา 2-3 อย่างไก่นะครับไก่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สุนีพรนะครับพี่สาวใจดีที่มีเมตตานะครับ ก็จะนำต้นไม้มาให้บ่อย <laughs> นำขนมนำผลไม้ให้บ่อยขอบคุณพี่ดีมากนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำของอร่อยๆไปให้ทานด้วย นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนในการปรุงแกงป่านะครับมีอะไรบ้างนะครับก็ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านนอกจากจะชอบในการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับชอบทำอาหารด้วยนะครับผมเคยเสนอในช่วงของครัวออร์แกนิกผลิตอาหารคิดว่าสุขภาพไปบ้างแล้วนะครับหยุดไปช่วงนั้นเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด จะเกิดดับเกิดดับก็ต้องหยุดพักนะครับแต่ตอนนี้ก็ พยายามที่จะ ที่ หน้างานนะครับเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ด้วยแล้วเปลี่ยนแปลงตามงาน จาก ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค11จังหวัดสงขลาด้วยเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาดูการทำ ลำดับนะครับไฮไลท์ของวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ครัวออร์แกนิกนะครับต่อจากภาคเกษตรอินทรีย์นะครับก็จะ นำเสนอนะครับครัววันนี้คืออยากทำแกงป่าทานนะครับแล้วก็เห็นมีกระชายขึ้นเยอะก็จะต้องรีบแปรรูปนะครับแล้วก็กระชายมีประโยชน์กับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยโอเคนะครับเตรียมกระทะนะครับเตรียมน้ำมันอันดับแรกนะครับก็จะต้องผัด นะครับผัดเครื่องแกงก่อนนะครับ ครับอันดับแรกนะครับก็จะต้องผัดเครื่องแกงก่อนนะครับเนื่องจากว่าเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับทานเผ็ดไม่มากนะครับผมก็เอาเครื่องแกงนะครับเครื่องแกงไม่เยอะนะครับเครื่องแกงพอประมาณเดี๋ยวเผ็ดไปนะครับทานไม่ได้เพราะเป็นคนทานเผ็ดไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่ทานกลางนะครับผมโอเคนะครับผัดเครื่องแกงนะครับผม นะครับผัดเครื่องแกงให้เครื่องแกงหอมฉุยนะครับเครื่องแกงหอมฉุย ผัดเลยครับผัดเครื่องแกงนะครับผัดเครื่องแกงอันดับแรกผัดเครื่องแกงก่อน นะครับให้เครื่องแกง หอมมีกลิ่นหอมแล้วก็ ที่สำคัญเคล็ดลับนะครับจะทำแกงอะไรให้อร่อยนะครับทางภาคใต้จะต้องมีกะปิควบคู่นะครับกะปิมี2แบบนะครับมีกะปิแบบทำแกงกับแบบเอาไว้ใช้ ตำน้ำพริกนะครับแต่เกษตรศิลบ้านปลอดสารพิษก็จะใช้กะปิแกงนะครับผม หนึ่งเคล็ดลับนะครับ จะทำแกงหรือว่าอะไรให้อร่อยนะครับ ทางภาคใต้เราก็จะมีกะปินะครับ เป็นตัวชูรสอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่กะปิพอประมาณครับ เสร็จแล้วปิดฝานะครับ กันแมลงวันนะครับผม โอเคนะครับ ผัดเครื่องแกง นะครับ พร้อมผัดกะปิ นะครับ พร้อมผัดกะปิ โอเคครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วก็เอาไก่ลงไปเลยครับ ไก่ลงไปผัดกับเครื่องแกงนะครับ ผัดไก่ให้สุกนะครับลงกับเครื่องแกง นะครับ ผัดไก่ให้สุกครับผม ผัดไปจนรู้สึกว่าไก่สุกนะครับ จะต้องค่อยๆนะครับ ผัดนะครับ จะต้องใช้ตะหลิวนะครับ กวาดนะครับ กวาด คล้ายๆกับคลุกเคล้าอะครับ <laughs> บางทีใช้คำผิด กับวิชาขกรรมนะครับ ก็จะใช้ตะหลิวนะครับผม เรียกว่าอะไรครับ ผัดเครื่องแกงนะครับ ผัดเครื่องแกงให้เข้าไปเนื้อไก่จนรู้สึกว่าไก่สุกแล้วนะครับ ไก่สุกแล้ว เพราะว่าบางทีการที่เราเอาตะหลิวนะครับ ผัดเครื่องแกงพร้อมกับเนื้อสัตว์นะครับ จะทำให้เนื้อสัตว์มีรสชาติกลมกล่อมด้วย พอไก่ใกล้สุกแล้วนะครับ ก็เติมน้ำเปล่านะครับ เติมน้ำเปล่า เติมน้ำเปล่านะครับผม น้ำเปล่าเป็นน้ำสะอาดนะครับ ครัวเกษตรครัวออร์แกนิกนะครับ จะใช้น้ำถังนะครับ น้ำโพลาริสถัง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็รอนะครับ รอให้นะครับ เครื่องแกง นะครับ กับน้ำที่ใส่ลงไปนะครับ มีการเดือด เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ การที่จะทำให้ผักสวยน่ารับประทานในแกงของเรานะครับ เราจะใส่ผักวัตถุดิบต่างๆนะครับ ตอนที่ น้ำเดือดน้ำแกงเดือดนะครับ ใส่ไปแต่ถ้าเกิดเราใส่ตอนที่น้ำแกงไม่เดือดนะครับ ผักจะดำนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากครัวออร์แกนิกครับ ตอนนี้นะครับ ก็ เติมน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้สัดส่วนของน้ำแกงนะครับ ปริมาณผักนะครับ แล้วก็ปริมาณโปรตีนคือเนื้อไก่นะครับ สมดุลเหมือนที่บอกไปนะครับว่าเทคนิคนะครับ จะทำให้ผักน่าทานสีเขียวสวยนะครับ เราจะไม่ใส่ผักตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ให้ใส่ผักนะครับ ผักจะสีสวย เคล็ดลับของครัวออร์แกนิกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาจะใส่ผักนะครับ ครัวออร์แกนิกจะเลือกใส่ผักที่สุกยากก่อนนะครับผมนี่คือกระชายครับ กระชายปลูกเองครับผมอยู่ท้ายสวนนะครับ หลังบ้านนะครับ สุกยากนะครับผม แล้วก็ตามด้วย น้ำเดือดแล้วนะครับปิดๆแล้วเห็นไหมครับ นะครับ จะใส่ผักตอนน้ำเดือด แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ จะใส่ผักที่สุกยากก่อนนะครับ กระชายนะครับ ปลูกเองนะครับผมตามด้วยพริกไทยครับพริกไทยนี้ก็ปลูกเองครับผม ปลูกเองพริกไทยใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย มะเขือพวงนี่ก็ปลูกเองนะครับปลอดสารพิษนะครับ ตามด้วย ใบมะกรูดนี่ก็ปลูกเองครับอีกเช่นกันนะครับผม โอเคซื้อของเขาสองอย่างครับที่เอาเข้ามาก็คือถั่วฝักยาวกับมะเขือเปราะนะครับส่วนกะเพราก็ปลูกเองครับผมโอเคนะครับใส่ผักยากลงไปก่อนครับผม ครับใส่ผักสุก ใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อน ล้วนๆจะเป็นผักที่ครัวเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลูกสารพิษปลูกเองทั้งนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ตามด้วย นะครับมะเขือเปราะครับมะเขือเปราะ นะครับ ตามด้วย ถั่วฝักยาว นะครับใบกะเพราจะใส่หลังสุดนะครับเนื่องจากว่าเป็นผักที่บอบบางนะครับผมเดี๋ยวเราใส่ไปตอนที่ แรกๆเขาจะเปื่อยยุ่ยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำแกงป่าพร้อมโปรตีนคือ ไก่เนื้อนะครับแล้วก็ผักต่างๆที่ได้บอกไปนะครับก็กำลังรอให้สุกนะครับผม พอใกล้สุกปั๊บเดี๋ยว ครัวออร์แกนิกผลิตอาหารคลีนเพื่อสุขภาพนะครับก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรสเล็กน้อยนะครับจะให้รสชาติกลมกล่อมนะครับผมถ้ารสชาติกลมกล่อมเราจะต้องกะสัดส่วนเครื่องปรุงนะครับให้อยู่ใน ปริมาณที่สมดุลกันนะครับไม่หวานจนเกินไปไม่เค็มจนเกินไปนะครับจะต้องมีรสชาติเผ็ด หวานเล็กน้อยนะครับเค็มปลาแรมนะครับผมแล้วก็หอมหรือว่าได้กลิ่นสมุนไพรออกมานะครับถ้าใส่เครื่องปรุงไปเยอะจะทำให้กลิ่นของสมุนไพรที่ใส่ไปจะจางหายนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งครัวออร์แกนิกนะครับจะไม่นิยมทานเผ็ดมากนะครับจะเป็นเผ็ดกลางเพราะฉะนั้นอัตราส่วนใส่เครื่องปรุงจะค่อยๆพิถีพิถันนะครับคำนวณอย่างให้ balance เหมาะสมรสชาติจะออกมาอร่อยนะครับตอนนี้ก็รอผักสุกครับ ควันขึ้นแล้วครับปึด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 หอมฉุยเลยครับ หอมทั้งเครื่องแกงหอมทั้งสมุนไพรนะครับสังเกตไหมครับผักยังเขียวสวยอยู่เลยนะครับนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาท่านไหนทำแกงหรือว่าทำอะไรก็ให้ใส่ผักในขณะที่น้ำเดือดนะครับผมเดี๋ยวสุกแล้วมาชมกันนะครับ แกงป่าก็ได้ปรุงรสแล้วก็ได้ทำการชิมเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะบอกแบบเข้าข้างตัวเองนะครับหลังจากการชิมว่าร่อยจังหู้ร่อยจังหู้อร่อยครับ ขอชมตัวเองนิดนึงนะครับผมมั่นใจในเรื่องของการทำอาหาร <laughs> ก็เลยกล้าบอกว่าอร่อยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการปรุงที่เหลือเดี๋ยวก็จะเอามาใส่ภาชนะที่ เตรียมเอาไว้นะครับผม นะครับโอเค อย่าลืมนะครับเทคนิคนะครับจะใส่ใบกะเพรานะครับตอนที่เขาสุกแล้วนะครับใบกะเพราจะได้ไม่ช้ำ นะครับใส่ใบกะเพราลงไปครับผม แกงป่าไก่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับวัตถุดิบของเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษที่ปลูกเอาไว้นะครับ มีความสุขในการรับประทานมั่นใจในการรับประทาน แล้วก็ปลอดสารพิษและปลอดสารเคมีแน่นอนนะครับ จากต้นน้ำจากวัตถุดิบในการปลูกนะครับผมก็ ฝาก กดติดตามถ้าเกิดความชอบ <laughs> ในคอนเทนต์ ของการทำอาหารกับครัวออร์แกนิกด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญทุกๆด้านครับ ครัวออร์แกนิกผลิตอาหารคลีนเพื่อสุขภาพและเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ แกงป่าไก่ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับประทานอาหารมื้อค่ำในวันนี้ครับ